โอเคครับผมมาสวัสดีนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียกว่า Guild Wars Saint Seiya กันต่อนะครับสำหรับวันเสาร์ ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง RyozIfeR Caster สายกระสอบทรายนะฮะ มา ก็อาจจะมาช้านิดหนึ่งนะพอดีเพิ่งตื่น <laughs> โอเคครับเดี๋ยวใครมาแล้วเดี๋ยวรอกันนิดนึงเนาะ เดี๋ยวไปแปะในเพจก่อนนะฮะ ก็ในวันนี้จะมา เขาเรียกว่ายังไม่ได้ดูคู่ต่อสู้เลยว่าเป็นกิลอะไรยังไงนะพอดีแบบเพิ่งเขาเรียกว่าลุกจากหมอนมาเลยแล้วก็มา set live <laughs> สภาพ เออ สวัสดีจ้ากี้สวัสดีจ้าจิ๊บ นะฮะ เบนจามินสวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวรอกันแป๊บหนึ่ง สร้างโพสต์นี้ วันนี้ Facebook เปลี่ยนหน้าตาด้วย Facebook ให้ใช้ธีมมืดได้แล้วหน้าตามันจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปนิดนึงนะใครเข้าไปก็ลองใช้ดูฮะแปลกๆดี เหมือนเขาเอาหน้าตามือถือมาใช้ในคอมแต่มันก็ประหลาดประหลาด อืม ไม่รู้โหลดเร็วขึ้นหรือช้าลง สวัสดีจ้าจอนเสียเพิ่งตื่นด้วยใช่ เนี่ยก็เรื่องจริงเลยเหมือนเหมือนเอาเรื่องเหมือนเอาเรื่องเล่นมาพูดเอ้ยคือว่าอะไร เหมือนเหมือนพูดเล่นนะแต่จริงๆเป็นเรื่องจริง <laughs> เอาละฮะจริงๆก็เขาเรียกว่า ไม่สบายนิดนึงแหละแต่อยากเล่นเกมนะฮะ <laughs> แต่เราเขาเรียกว่าทำสองอย่างพร้อมกันไม่ได้เลยต้องแบ่งเวลากันทำนอนพักสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวมาเล่นเกมกัน โอเคฮะก็เนื่องจากวันนี้เป็นวันพูดคุยสำหรับเซนเซย่าเนาะสำหรับทุกคนก็เดี๋ยวเรามา เขาเรียกเฮฮาปาร์ตี้กันภาษา พี่ก็สอบทราย โอเคขอบคุณสติกเกอร์น่ารักด้วยฮะเอาลงแล้วไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคนดู Live สดแล้วก็ YouTube นะตอนนี้อาจจะไม่ได้อัปเดตอะไรมากแต่ว่าไม่ต้องห่วงฮะเดี๋ยวสัปดาห์หน้า มี น้องชุนก๊อตเข้าเนอะไม่ต้องห่วงจะได้ดู เปิดกาชากันแน่นอนครับห่างหายกันมานานแล้ว เอ่อน้องดิวสวัสดีครับน้องเดียสวัสดีฮะ เข้าเซย่าไม่ได้เหรอครับ เอ๊ะจริงๆมันมีอัปเดตตาม patch ทั่วไปนะ โกฮานสวัสดีครับ มันเปลี่ยนนานแล้วเหรออ้าวจอนกระลามทำไมเครื่องพี่เพิ่งเปลี่ยนวะเนี่ย โอเคขอบคุณฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปส่องกันหน่อยเนาะวันนี้ ยังไงบ้าง นี่นะเราเดี๋ยวพวก quest โค้ดเดี๋ยวค่อยไปดั้งทำแล้วกัน วันนี้เราขอดูคะแนนหน่อยฮะ โอ้ ตอนนี้ค่อนข้างจะชนะ เรียกว่าชนะเกือบขาดละกัน เพราะว่าคะแนนหลัก เดี๋ยวนะเราหน่วยหน่วยสิบร้อยพันหมื่น คะแนนหลักหมื่นนี่ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะฮะในกรณีนี้ เดี๋ยวขอเข้าไปดูสนามรบหน่อย อ่า เราแตกไปสาม เฮ้ย เฮ้ย แล้วทำไม เอ๊ะ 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 เดี๋ยวนะ แล้วทำไมคะแนนเราเยอะกว่าวะ หรือเขาไม่ได้นับป้อมเหรอ เอ๋หน่านี้ งงเลย อีกอย่างวะ ทำไมป้อมเขาแตกแค่ป้อมเดียวแล้วทำไมคะแนนเราเยอะกว่าล่ะ หรือคะแนนมีอัปเดต ไม่สิ อ่ะช่างมันเถอะ เราถือเอาคะแนนไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ อ๋อเราดวงดาวโอเคได้จ้า ก็อดชูนมาพี่เปิดกี่ดาวเหรอ จริงๆใจพี่พี่ว่าพี่จะกักไว้สองร้อยนะ เดี๋ยวพี่ขอดูก่อนดูอารมณ์ตัวเองนะฮะ ตอนนี้พี่ก็พูดสองร้อยแหละ แต่เวลาอยู่หน้าตอนเปิดนี่พี่ไม่แน่ใจอารมณ์ตัวเองฮะ มันอาจจะหมดตัวกันก็ได้ <laughs> เฟิร์สสวัสดีครับ อ๋อเพจเหรอ เออเพจไม่ได้เข้าเลยเดี๋ยวนี้ ขอโทษจ้าจอน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่เข้าไปดูนะ เดี๋ยวหลังจากจบไลฟ์เดี๋ยวพี่เข้าไปดูนะครับ เออพี่ไม่ได้ เดี๋ยวนี้แบบข้อข้อความพี่ไม่ค่อยได้เข้าไปดูเลย มันแบบ อืมเขาเรียกว่าไงดีแบบบางทีก็เด้งๆมาช่วงเวลานู่นนี่นั่นก็ลืมฮะ เหมือนช่วงนี้คนทักมาน้อยด้วยแหละ อ๋อคะแนนเราเยอะกว่าเพราะเวลฝั่งนั้นสูงกว่าเหรอ อืมวันพันแม่ลองไปเล่นแล้วครับ ลองเล่นตอนเกาหลีก็ลองเล่นโคเบต้าก็ มันเฉยๆไปหน่อยอ่ะ จริงๆก็น่าเล่นนะสำหรับคนชอบวันพันแมนฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวขอไปเอาคอนมงคอนโมขอปรับตัวก่อนนะ เดี๋ยวจะได้ลุยกันฮะ จะได้อ่านแชทไปด้วย รุ่งเรืองสวัสดีครับ น้องบูมแมลงสวัสดีครับ ฝั่งโน้นเขาใช้ป้อม ด่านแรกเลเวลสามร้อยอ๋อ มีหน้ามันโดนแหกไปก็เลย คะแนนกระจุยด้วย อืม หัวอุ่นทีไรไม่เคยจบสองร้อยเออจีพี่ก็กลัวตัวเอง เพราะว่าเนื่องจากเราก็ไม่ค่อยได้เติมแล้วไง แล้วก็แบบถ้าเราจะถลุงเยอะๆ เดี๋ยวมันก็
あなたに。
เดี๋ยวชีวิตมันจะวิบัติไปฮะ
なやつなど絶対に
เอ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม เดี๋ยววันนี้เข้าไปซื้อก่อน เนี่ยตอนนี้คือเพชรเหลือสามพันเนี่ยก็พยายามจะซื้อให้เพชรมันหมดฮะ อ่าเผื่อใครจะสงสัยว่าพี่เหลือดาวเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราคุยสเปเฮล่าก่อนไปวอลกันแป๊บนึง อืม อย่าทะเลาะกัน ไม่เอา น้องหมาเริ่มงองแงกัน โอเค อ่ะเดี๋ยวให้ไปดูดาวกัน คะแนนในการตีป้อมที่เลือดสูงจะได้คะแนนมากกว่า โอเคจ้า อ๋อมีคัตเซียนเทน่ามาด้วย อ๋อ น้องเดีย น้องเดียลอง น้องเดียลอง เขาเรียกว่าลองเคลียร์แอปออกจากเครื่องหรือ uninstall ทิ้งก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ลองโหลดใหม่ดูส่วนใหญ่แล้วมันโหลดใหม่หายนะ ก็ตอนนี้มีห้าร้อยสี่สิบแปดดาวนะ แล้วก็ดูจากเพชรที่เหลือก็น่าจะบวกไปอีกยี่สิบ ก็เป็นห้าร้อยหกสิบแปดดาวครับ ถ้าซื้อเพชรหมดนะ ประมาณนั้นแล้วก็เดี๋ยวแพ็คสัปดาห์หน้ามามันจะมีแพ็คเขาเรียกว่าแพ็คสิบดาว ก็น่าจะตกประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบกว่าดาวครับ ก็น่าจะกด กดทุกอย่างได้ในกรณีก่อนหกร้อยหกสิบหกดาว แมวมาแน่นอนฟันธงเลย แล้วก็ดีไม่ดีคูปองอาจจะรีด้วยครับ พี่ตังหงิดตังหงิดคูปองละนานนานเกินส่วนใหญ่เขาจะรี ไม่งั้นเนี่ยอาจจะแบบ อาจจะแบบนิดหน่อยให้มันถึงหกร้อยหกสิบหกอะไรเงี้ยจะได้มาเปิดกันนะ เพราะว่ายังไงตู้แมวต้องกดแหละ ไม่กดไม่ได้
このハーデスから直に死を与えられる
ฮาเดโปเลย จริงๆเพิ่งรู้ว่ามีอยู่สัปดาห์หนึ่ง
光栄に思え。
ใส่คอสโมตีบอสผิด ใส่ผิดทั้งสัปดาห์เลย ก็ว่าทำไมบอสมันเก่งจัดๆไปสัปดาห์หนึ่งงง ช่วงนั้นเบลอ ตลกตัวเองมากเลยอ่ะ คือเนี่ยสับสับคอสโมไปสับคอสโมมา แล้วก็ไปใส่คอสโมผิดตีบอส เพี้ยนเพี้ยนตัวเองช่วงนี้เป็นอะไรเนี่ย จนมาเอะใจว่าแบบเอ๊ะหรือเราทำอะไรผิดไปวะ
お前たち人間にとって神、お前のような
กว่าจะรู้ตัวไปประมาณห้าวันเนี่ย
絶対に認めん。
ตลกตลกตัวเอง เดี๋ยวเรา ใส่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะเรา ทำไมเราแทนที่ไม่ได้ล่ะ หรือต้องถอดออกก่อนเหรอ โอเค โอเคจ้าจ้อนเดี๋ยวไงเดี๋ยวพี่เข้าไปเช็คดูเกมอื่นนะ ผมสุ่มดูไม่มีเลยเหรอครับ อืม เรื่องดวงนี่ก็ลำบากเหมือนกันเนาะ เพราะว่าพี่เข้าใจอยู่
フェニックスは何度でもよみがえる。
หลังจากปีนี้พี่โดนไปเจ๊งทุกตัวรัว
二度と日の光その
ๆ กำเวรหวังว่า
今度こそ仲良く
รอบนี้พี่จะเปิดวันพุธแล้วฮะ พี่จะไม่เปิดวันอังคารแล้ว
俺は俺の道を行く。
ตั้งแต่มันเลื่อนวันเปลี่ยนเปลี่ยนอัพแพดนี้ไม่เข้าโฉลกกับพี่เลย
アテナのために我らはある。今こそ見せてやろう。何のために立
ไม่รู้เกี่ยวกับวันหรือเปล่านะ บางทีมันก็อาจจะเกี่ยวนะ บางทีพลังลึกลับมันก็มีผลกับเรานะ <laughs> ทำเป็นเล่นนะ เรื่องโชคเรื่องลางนี่บางทีเราไปดูถูกมันไม่ได้นะฮะ เรื่อง อะไรพวกนี้เรื่องสิ่งที่เราไม่เห็นนะฮะ บางทีพี่ก็ อาจจะแบบเขาเรียกเขามั่นใจตัวเองเกินนะ บางทีโดนพระเจ้าลงโทษ พระเจ้า nerf ผู้สร้าง nerf ซวย อะไรประมาณนี้ ชิริวอัพเท่าไหร่ ชิริวเหลือท่าโจมตีมั้งฮะ ชิริวยังไม่ได้อัพท่าโจมตีเลยครับ สมุดหมดนะฮะ พอดีเอาไปลงพี่ลอสหมดเลย อยากเล่นพี่ลอสก็เลยไปอัพพี่ลอส skill ไหนวะ เนี่ยครับก็เหลือจริงๆ Excalibur มันต้องอัพประมาณ ประมาณสี่เนอะ อืมมังกรจริงก็ต้องอัพด้วยแหละแต่ก็ไม่มีแล้วอะก็ ก็เลยอัพแค่ท่าโล่อะนะเอาไว้ยืนยืนพอถูถ่ายถูไถก่อน
任せておけ。
เพราะว่าพี่ไม่ได้กะเอา damage สวนจากชิริวแล้วครับพี่เอาฮาเดสลงเอาฮาเดสบึ้มหน้านะ ก็ชุนก็ดีครับมันเป็นตัวเมตัวหัก meta เลยแหละ อืมใช้ได้กับหลายทีมใช้ได้กับชิริวก๊อตก็ใช้ได้อะไรเงี้ยเป็ดทองก็ใช้ได้ มันค่อนข้างจะโอเคอยู่ฮะมันเอา damage ไป heal นี่ สวัสดีครับคุณฮามาน เอ่อสุ่มตีห้าเหรอครับโอ้เออจริงจริงจริงพี่ก็อยากทำคลิปตอนตีห้าแต่พี่ไม่ตื่นนะ <laughs> ตอนเที่ยงคืนก็มีคนแนะนำให้ทำน่าจะเป็นกี้มั้งใช่ไหมน้องๆพี่ ตื่นไม่ไหวอะพี่ก็เลยเอาช่วงแบบ เขาเรียกว่าเย็นๆแล้วกันช่วงสี่โมงเย็นสองสามทุ่มอะไรอย่างเงี้ยคือแบบที่มันสะดวกตัวเองฮะก็ จริงๆก็นิดนึงก็แบบ จริงๆก็อยากทำเอาตามเวลาเพราะนั้นมันเป็นความเชื่อดีเหมือนกันแต่แบบ อืมมันก็ไม่ค่อยสะดวกเวลาตัวเองไงก็เลยแบบเออไม่เป็นไรเดี๋ยววัดดวงเอากับ วันพุธแล้วกันเนี่ย เราจะไม่มีระฆังตีสวัสดีวันพุธแล้วนะครับเพราะว่ารอบนี้จะวันพุธของจริงฮะ โหแต่ว่าป้อมแรกมันเวลสามร้อยเลยเหรอเราตีป้อมในดีกว่ามั้งเนี่ยนะ โอ้ป้อมในก็เวลสองร้อยเออแต่มันก็ยังดีกว่าสามร้อยเนอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ทำให้ศัตรูได้รับ P damage พร้อมใส่เอฟเฟกต์อ่อนแอ โดน damage ลึกขึ้นเหรอลึกขึ้นแปลว่าอะไรลึกขึ้นแปลว่าโดนแรงขึ้นเหรอ โดนแรงขึ้นเจ็ดสิบเปอร์ไม่ตายเลยเหรอ turn เดียวเนี่ย แต่ก็ไม่แน่นะ มันก็ดีกว่าป้อมเวลสามร้อยอะหรือเปล่า ยังไม่ต่างอะ อืม โอ้ยอมโดน damage แรงดีกว่าดีกว่าไปโดนปั่นป่วน โดนโจมตีกลับร้อยห้าสิบเปอร์คุณพระ เฮ้ยทำไมเขาโหดจังอะ นี่แสดงว่ากิลเราไม่ธรรมดานะครับบอกเลยยัดป้อมเดียวแตกและคะแนนนำเนี่ย จอนช่วยได้นะพี่เลียวคืออะไรอ่ะจอน ช่วยอะไรกาชาเหรอหรือว่าไง ป่ะเดี๋ยวตีเลยดีกว่าก็ เดี๋ยวนะเราต้องเอา เออลงไปเถอะไม่เป็นไรหรอกไงก็ชนะแล้วตีเลยไม่ต้องคิดเยอะ ตายอย่างเขียดแน่นอน
あなたの相手は僕だ。
อื ม ยังไงก็ต้อง
いつも死と隣り合わせのセイントは
เอาทีม พี วี พี ลงเลยแล้วกันเนาะ
誰もが自己の守護聖を持つ。
จะได้จบจบ ไม่รู้เขาจบหรือเราจบอะสักอย่าง
お前たち人間にとって神とは恐れ敬うものなの。
แต่ก็ไม่น่ารอดอะดูแรงมากเลยอะ
あ。
เดี๋ยวนะ
このポセイドンの支配する
จริงๆควรจะ damage ลงอีกตัวนะเนี่ย
聖なる夜が訪れるのだ。
อ๋อต้องมียูริด้วยนี่หว่า แย่ละ อ่า ทำไงดีอะ ตัวไม่พอด้วยเอาจุนลง เอาจุนลงก็ไม่มียูริ เอายูริลงก็ไม่มีตัวแท้งอีกตัวหนึ่ง ตัว damage ไม่พออ่ะ แย่จัง เออ เดี๋ยวนะ
強制が近づいている。また争いが起こるのか。
หรือจะวัดดวงเอากับฮาเดสดีกว่า
死は初めから承知している。
อ๋อแต่ใส่คอสโม่นี่ยูริมาอีกมันก็ไม่สามารถเบิ้ลกิกิได้เนอะ อืมแย่จัง
お前のような奴など絶対に認めん。
เอาเฮ้ยเดี๋ยวเวลาหมดเฉยไอ้บ้าเอ้ยกำลังจะเปลี่ยนโพไซดอนลงแทนพาราเนสโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย เออ เออตายแล้ว ก่อนตีพี่ต้องสุ่มกาชาสิบดาวก่อนเลยฮะ อ๋อไม่เอาแล้ว เก็บดาวไว้เถอะจริงๆพี่ก็อยากสุ่มฮาเดสได้อีกสักตัวนะพี่อยาก up skill ฮาเดสเพิ่มอยู่แต่พี่รู้สึกเสียดายดาวครับพี่กลัวไม่ได้ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยมั่นใจในการเปิดกาชาตัวเองเลย อืม ถ้าเราฮิวสองทีล่ะ ได้ไหมเราขอฮิวสองทีก่อนได้ปะ
かな。
โอ้ลูกไฟไม่พออีก ทำไงดีวะไอ้คิ ชกธรรมดาหนึ่งทีก่อนแล้วกัน
怒りの剣。
全力であなたを撃つ。
เฮ้ยแต่ดู damage เขาไม่หนักเนอะ
イーグル
หรือคิดไปเองว่ามันไม่หนักกว่า
行くかい？
เหมือนไม่หนักจริงๆนะ
イーグルプロテクション。
グレイテストコーション。
เออหนักแล้ว เอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย
覚悟を決めな。
ไม่ได้เอาแดดร้อนลงโอ้โหงานเข้าแล้ว อ้าแย่แล้ว
我が
สงสัยจะอยู่ไม่รอดแท้ turn นี้
こうどけ。あ
ท่านโปตกรอบ
最大の
ผมจะเปิดไม่ครบไปสิครับคุณฮามาน ผมกะจะสองร้อยฮะ เพราะผมต้องเผื่อคานอน ตัวใหม่แล้วก็เผื่อธนาทอสฮะ
星雲祈願。
โอ้ไม่รอดจริงด้วย มันต้องเอาไดดารอสเข้ามาฮะสงสัย อืม ทีมนี้ไม่ได้ฮะ
グレイテスト
ยังไงก็ต้องเอาไดดารอสมาเบิ้ล เดี๋ยวต้องไปรีตัวใหม่ทีฮะ โอ้โหไม่รอดจริง มันอัด turn แรกไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ อัด turn สองเนี่ยหนักเลย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนโค้ดโมยูรีแป๊บนึง เดี๋ยวเอาไดดารอสลงดีกว่า ดูทรงทีมเดิมน่าจะดีสุดละ ทีมตอนตีทุกๆสัปดาห์อะไรเงี้ย อื
今度こそ仲良く視界へを。
ม แย่ละ
星々よ。
โอเค เปลี่ยนโค้ดโมยูริกัน
星々よ。
ไปอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวไปรีตัวกันนะฮะ ยังไม่ทันได้ตีเลยเวรกรรม เอ้ย กด เออเออกดผิดเอา
いいだろう。おいら私の
アテナ、お前の。
あんたみたいなタイプは好きじゃないね。
ผมสู้สองร้อยหมดตัวเลย <laughs> คุณฮามานเกินหรือเปล่า หรือคุณฮามานรูดปลื้ดเกินอีกนะ
地獄の何のために戦うのか。
เฮ้ย เฮ้ย แล้วมายูริไม่ยืนหน้า เดี๋ยวยูริ เดี๋ยวนะ ยูริเราเปลี่ยนแล้วไม่ใช่หรอ
命たとえ師匠もアテナのセイント、
มายูริไม่ยืนหน้าล่ะ เราเปลี่ยนโค้ดโม่แล้วนะ
ハーデスなどに寝返ると思うのか。何のために戦うのか。
อ้าว อ้าว มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว ยูริ เธอ
スのルナ、
เธอจะมาทำกับเรางี้ไม่ได้นะ
ここに参上いたしました。
ทำไมอยู่ๆน้องกิกกิเขาเร็วขึ้นล่ะ เฮ้ย
アテナのコスモが弾けるのを感じる。
เฮ้ย ช็อก เดี๋ยวแป๊บนึง
私は私には生きとし生けるものすべての命を守る義務があるのです。一体師匠にどんな教えを受けて。
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เออช่างมันเถอะ เอาแบบนี้กัน เอา ไป มีคาถาสมลุงกุ้งกิ้งเหรอ <laughs> เออเดี๋ยวพี่ลองไปใช้ดูนะ น้องเดีย เฮ้ย ปกติยูริเราต้องยืนหน้ากิกกิดิ งง เออช่างมันเถอะ ทำอะไรไม่ได้แล้ว
逃がさないよ。
เซคคอสโมอันเทน่าเหรอครับ อันเทน่าร่างไหนฮะ ร่าง เอส เอส ใช่ป่ะ ร่าง เอส เดี๋ยวออกไปดูให้นะ
覚悟を決めな。
อืม สวยละ อ๋อไม่เป็นไร เราเบิ้ลไดดารอสเอาก็ได้ ลูกไฟพอพอดีเป๊ะเลยทีมนี้ บิน แล้วก็ดูดสองทีฮิลทีนึง ได้อยู่แหละ
俺に勝てるつもりか。行こうか。
โอเค
潰す。とどめだ。正義を守る。
เดี๋ยวพี่ออกไปดูให้นะครับ เดี๋ยวพี่ไปไปดูคอสโมของคนอื่นให้ เพราะว่าตัวพี่ไม่ได้ไม่ได้เล่นอันเทน่าจริงจังฮะ
バーニングウィング。
受けてみな。イーグルプロテクション。
ไม่น่ารอด
完璧な死を与えてやる。
อ้ายตายไปอีกกรรม
覚悟を決めな。
ทำไมรู้สึกยิ่งกี่วอยิ่งแบบ ยิ่งอ่อนแอลงอ่อนแอลงแค่ทีมนี่
我がコスモ。
ได้ยิงไหมเนี่ยลูกพ่อ
怒りの鎖。ここまで。
จริงๆเราควรจะดูด
とどめだ。
ไดดารอสด้วยเนาะ
我がコスモ。
<laughs> ยืนอยู่เทิร์นเดียวหลับอีกแล้ว โอ้โอ้ขอโทษครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะโอเค ไม่เป็นไรสะกิดไปหน่อยเอง เอาละฮะวันนี้ยังไงก็ถือว่ากิวชนะแล้วกันเนาะ โอ้งงตัวเองเว้ย แม่น้องสวัสดีจ้า ตัวจริงจังสุดไอรอใช่ไหม <laughs> ใช่ หมังเออใช่แล้วแหละ skill มันเยอะสุดแล้วอะ
私の力を望まれるという。私はただやるべきことを全うしたいだけ。
ช่วงหลังๆกิวโหดทั้งนั้นใช่ไหม เดี๋ยวเข้าไปดูอันเทน่าให้ครับ กี้เดี๋ยวชวนวงล้อดวงดาวมาได้เลยนะ เดี๋ยวพี่เผลอขอไปดู
絶えたものを蘇らせる。
คอสโมให้น้องเขาแป๊บนึง
私たちは。
絶対零度こそが究極の闘気なのだ。ゆえ、世自らの手で葬ってやる。
โอ้ไปคนอยู่โกเหรอเนี่ยไม่ได้เข้ามาเลยช่วงนี้ อ่ะระดับบนๆก็ที่หนึ่งเนาะเขาใช้แบบนี้นะฮะ ออฟลองเขาเน้นเป็นความเร็วเนาะ แล้วก็ดูดเลือด แล้วก็ความเร็วนะฮะ อันนี้เขาเน้นเป็นสายโจมตีนะ อันเทน่าโจมตี คุณพิษเหรอ เดมา จูเลียน มาโกะ อ่าเหมือนกัน เน้นความเร็วใช่ไหม ดูดเลือด magic ดูดเลือด magic ความเร็ว เหมือนกันนะ อันเทน่าส่วนใหญ่ระดับบนๆเขาเล่นเป็นสาย damage ฮะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะปะเดี๋ยวลุยกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะจบนี่เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยว มีอะไรตอนนี้ก็พูดคุยกันได้นะฮะ เดี๋ยวหลังที่จบวงล้อดวงดาวแล้วก็น่าจะเดี๋ยวจะเรียกว่าขอตัวแวะไปเล่นแล็กหน่อยฮะ <laughs> ในช่วงวันหยุดก็มีเวลาเล่นเกมก็ต้องแบบแวบๆไปเล่นกันหน่อยนิดนึง นะ
敗者のコスモなど恐るる。
私の力を望まれるというなら行きましょう。
アテナ。
ワームを引きちぎったからといって安心するなよ。
セイントの新しい時代が始まるのさ。
โอเค สวัสดีครับต้น
全力であなたを。
หนอต้นทุ่งมาเนอะ ท่านมูโดนฮาเดสประกบซ้ายขวา <laughs> โอ้โห
ガラクシアン。
ไม่ต้องลงแล้ว ทุ่มขนาดนี้ <laughs> โอ้ ย โอ้โห ผ่านไวจัดจัด
ここは私が始末。
บึ้มไปเลยจ้า
上がれ
ตลุม
コスモ。
แม่เจ้า โอ้ซากากิยังโหด ไม่ได้โหดธรรมดาด้วย โคตรโหด
覚悟なさい。
ここは私が始末をつける。
โอ้โห นี่กระพริบตาทีนี้ตายกันยกแก๊งเลยนะครับบอกเลย เอ้ย เดี๋ยว เออ เดี๋ยวค่อยไปรับของกัน ของรับไม่หมด สุดยอดฮะ นี่เรามาเกาะแขนเกาะขา กี้ผ่านไปด้วย โด โหดจัด โหดไปแล้ว เสียงหลงเลย
このハーデスから直に死を与えられることを光栄に思え。
覚悟なさい。
นะ ออโต้เลย เพราะคงไม่ได้ใช้ปุ่มแล้วแหละ
我がコスモよ。
เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยวอัปเดตอะไรตอนนี้ แก อย่าเพิ่ง ไม่ไม่
テレキネシス、行くぞ。
葬ってくれる。
เอานี่เรายังได้ใช้ skill อยู่แล้วเนี่ย อ่ะใช้ก็ใช้วะ ไอตัวนู้นมันคงไม่อยู่ ไม่อยู่ถึง turn หน้าหรอกดูทรง เฮ้ยกด auto ไม่ได้ว่ะ เอาละฮะ ไฟล์เกมเริ่มมีปัญหา
ここは私が始末を。
出ます。
ここは私が
ต้นรู้สึกว่ามันปรับให้อันนี้ง่ายขึ้นเหรอ อ้าวเหรอครับต้น อืม
プロージョン。
โหแต่แบบแต่ซากากี้โหดจริงนะ ยังไงเหลือแต่พี่อีกคี คนเดียว โอ้โห สุดยอด น้องกิกิทุ่มยังตาย นี่กิกิ เขาตีบวกหินมาเลเวลสิบใช่ไหมฮะ โอ้โห ผ่านไวจัดจัด สมุดฟ้าพี่มาแล้ว โอเค ขอบคุณกี้ขอบคุณแมวน้ำด้วยจ้า
よかろう。
โอ้จิ้งจก <laughs> เสียงดังเทีย โอเค ขอบคุณจ้า เอาไปให้เราสไลด์โต ก็เดี๋ยวยังไงสำหรับ เขาเรียกว่า อืม จริงๆตัวชุนก็หวังอยากจะได้เหมือนกันนะ อยากได้เอามาใช้เอามาทำทีมเอามาทำอะไรเงี้ย เพราะว่าอย่างจริงๆอยากเอามาลองดูเหมือนกัน มันเป็นตัวกายภาพด้วยเนาะ ยังไงเดี๋ยวต้องรอ ต้องรอ เขาเรียกว่าต้องรอดูแล้วกันว่าจะเปิดได้หรือเปล่า <laughs> ขอบคุณพี่จิ้งจกด้วยใช่ไหมโอ้โห ร้องดังเกิน นะฮะ อ่ะเอาละฮะ เดี๋ยวยังไงเขาเรียกว่าสำหรับ Saint Seiya วันนี้ก็เขาเรียกว่าน่าจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์เนาะสำหรับ Guild Wars แล้วก็นั่งคุยฮะ เดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวรอดูคลิปวันพุธแล้วกันนะครับ ก็ถ้าขึ้นได้ไวก็อาจจะเป็นคืนวันพุธที่ได้ดูกันเลย แต่ถ้าไม่แต่ถ้าตัดต่อช้าอะไรช้าก็อาจจะสักวันพฤหัสแล้วกันนะฮะ หลายๆคนอาจจะงงเนอะบางทีอาจจะแบบมาดูย้อนหลังหรือมาดูอะไรอาจจะงงทำไมพี่จะเปิดวันพุธเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเปิดวันอังคารแล้วมันไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ก็เลย เขาเรียกว่าจะถือเคล็ดวันพุธแล้วกันนะฮะรอบนี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันเพราะว่าอยากได้จริงๆครับ คือเราเปิดไส้แตกมาทั้งปีเลยฮะตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภานะฮะ นี่มิถุนาแล้วครับ นะครับ ขอสักตัวให้เปิดได้ในรอบหกเดือนนี่หกเดือนแล้วใช่ไหมเดือนหกเออ นะฮะ <laughs> โอ้โค้ชสวัสดีครับไม่เจอกันนานเลยมาทันจะปิดพอดี <laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันในเขาเรียกว่าเฮฮาสำหรับเซเซไอทีคือในคลิปวันพุธนะครับตีเป็นวันพุธก่อนละกันนะฮะแล้วเดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ผมเดซิเฟอร์แคตเตอร์สายกระสอบทรายต้องลาไปก่อนแล้วฮะเดี๋ยวขอตัวเขาเรียกว่าแวะไปเล่นแร็กนาร็อก กันหลังจากนี้อีกทีหนึ่งนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไลฟ์ไม่ไลฟ์เดี๋ยวบอกกันอีกทีแล้วกันเนอะเพราะจริงๆก็นั่งเล่นแล้วไม่รู้จะ คือไลฟ์แล้วไม่ค่อยได้พูดอะไรอะเหมือนนั่งเหมือนตั้งใจเก็บเลเวลคุยกันมากกว่าก็เลยเกรงใจคนดูด้วย เดี๋ยวไงจะแบบ on Discord คุยกันเฉพาะเขาเรียกว่า the gang อะไรอย่างเงี้ยฮะ ละกันประมาณนี้ อ้าโอเคครับ อ๋อคิดถึงเนอะโค้ชโอ้โหขอบคุณมากเลยเดี๋ยวไงรอดูคลิปนะ ขอบคุณมากเลยครับที่ยังไม่ลืมกันอ่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปก่อนแล้วเดี๋ยวขึ้นสติกเกอร์กัน ยังไงฝันดีและที่สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะฮะแล้วก็ถ้าใครเล่นเกมอยู่ก็รักษาสุขภาพด้วยหรือว่าอ่านสูอ่านหนังสืออะไรก็ตามนะฮะเพราะว่าพี่เองก็หวัดกินไปนิดนึงแล้ว <laughs> โอเคไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า